มาค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าก่อนจะเป็นเซลล์ก็เป็นลูกค้ามาก่อนค่ะ มี2คันแล้วนะคะ มี2แบบเลย มาทำความรู้จักกับลูกหนูกันนะคะว่า ลูกหนูเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังเลยค่ะ เป็นผู้ใช้จริงแล้วก็กลายมาเป็นเซลล์ได้ยังไง ก็เพราะอย่างนี้นะคะ ต้องมาดูและมาฟังกันนะคะ ลูกหนูจะมาเล่าให้ฟังค่ะ มาดูเรียวๆกันเลยนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่ตอนเอารถไปเที่ยวมาค่ะ มีแขกไม่ได้รับเชิญมาด้วยนะคะ แบบเรียลไทม์ <laughs> มาดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเซลล์ฟอร์ดพระประแดงนะคะ เซลล์ลูกหนูเองค่ะ วันนี้นะคะลูกหนูก็จะมาตอบคำถามกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ในโลกออนไลน์ค่ะถามมาเยอะมากเลยค่ะว่า เพราะอะไรลูกหนูถึงได้มาทำงานที่ฟอร์ดนะคะ ก็ลูกหนูขอตอบหน่อยนะคะ ด้วยประสบการณ์ของตัวเองล้วนๆเลยค่ะ ที่บ้านนะคะ ลูกหนูก็จะมี ในรุ่นฟอร์ดนะคะ อยู่ 2 รุ่น 2 ประเภทเลยค่ะ มีคันแรกนะคะก็เป็นกระบะเรนเจอร์นะคะ 4 ประตูนะคะ แล้วก็คันที่2นะคะ ล่าสุดเลยก็เป็นคันที่2นะคะ ลูกหนูก็มีในรุ่นตัว Ford Everest Sport นะคะ ตัวบวกแพท ขึ้นมานะคะ ตัวนี้นะคะลูกหนูอ่ะก็คือที่บ้านค่ะ ชอบเดินทางนะคะ ก็ไปกับกรุงเทพนะคะ เราก็จะใช้ในรุ่นของตัวรถสปอร์ตตัวเอเวอเรสต์เนี่ยค่ะ เดินทางนะคะ เพราะในรุ่นนี้ค่ะ นั่งครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ
ค่ะก็คิดดูเอาละกันนะคะ
แล้วก็
ว่าสบายกันขนาดไหน เด็กๆนอนหลับสบายจนลืมเลยค่ะ ว่าเรากำลังเดินทางอยู่ ขับดีขับนุ่มขับสบายใช้เองจริงนะคะ ลองดูเอานะคะ เพื่อนๆดูกันเลยค่ะว่ากว้างขวางกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ลูกหนูได้ใช้เองจริงๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกประโยชน์ของรถว่ามีดียังไงถึงได้เลือกใช้นะคะ
ค่ะ ครอบครัวลูกหนูนะคะ ก็ได้เป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ เราก็เลยได้เลือกรถเอเวอเรสต์นะคะ เป็นรถ7ที่นั่งค่ะ เรานั่งสบายสะดวกสบายนะคะ และจะบอกว่าใช้ดีมากๆเลยค่ะ เรามั่นใจในฟอร์ดนะคะ ถึงได้มีได้2รุ่นแล้ว ส่วนอีกรุ่นหนึ่งค่ะ ลูกหนูก็ได้มีกระบะเรนเจอร์นะคะ ในรุ่นนี้เราก็ที่บ้านได้ขายของด้วยค่ะ บรรทุกของแบบต้องไปขายของแล้วก็ใช้ในรุ่นนี้จะแบบแบกบรรทุกไปกลับนะคะ ใช้งานได้ดีมากเลยค่ะ บรรทุกก็ได้ดีเช่นกันนะคะ ก็เลยเลือกและมั่นใจในฟอร์ดค่ะ เราก็เลยมีทั้ง2รูปแบบเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็อยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆนะคะ เรามาใช้ฟอร์ดแล้วมาเป็นครอบครัวกับฟอร์ดพระประแดงด้วยกันกับลูกหนูนะคะ รถฟอร์ดใช้ดีมากๆเลยค่ะ จนลูกหนูนะคะ ได้มาเป็นเซลล์ฟอร์ดพระประแดงที่นี่นะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้สิ่งดีๆค่ะ แล้วก็ได้ใช้รถดีๆด้วยนะคะ ยังไงนะคะ อย่าลืมลูกหนูนะคะ เซลล์ฟอร์ดพระประแดงค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เดินผิด
เป็นยังไงกันบ้างคะ เส้นทางของการเป็นลูกค้าแล้วก็กลายมาเป็นเซลล์เองเลย ก็รักแหละ หนึ่งเดียวในใจก็คือฟอร์ดนี่แหละค่ะ ให้เททั้งใจเลยนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ ไว้ค่อยมาดูกันว่าลูกหนูจะมาบอกประโยชน์อะไรให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กันอีกค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาดูความน่ารักของลูกหนูนะคะ บ๊ายบายค่ะ